บอกกูเลย พูดก่อนรับ
อ่า ปฏิบัติการลุยคิดพิตตี้ทั้งสอง
อีโนเอ็กเอ็ม
น้องพลอยสายก็แอบดู
อีพออย่าเสือกดิ
เออ น้องพลอยสาย
ไปหานิวไป
คันใหญ่ละอ้าวเร็ว
เอออ่ะลุยเลยอ่ะ
คันใหญ่ราคาสองพันห้า
เออใช่
ส่วน
เออ
คันเล็ก
อืม
ประมาณ
พันห้าพันห้าถึงพัน
พันห้าป่ะ
ใช่พัน
แปด
พันห้าถึงพันแปด
ห้าถึงพันแปด
เออ
อีโนเอ็ก
อันนี้เขาเรียกรถอะไรนะลืม
อันนั้นก็จะสองพันแปดถึงสามพันนะเขาเทเลอร์นะครับ อันนู้นก็เหมือนกัน สองพันห้าเอ้ยสองพันแปดถึงสามพันนะครับผม
สองพันแปด
อืม
อันนี้ก็สองพันห้าสายลุยครับผม อันนี้น้องกระตังมารีวิวนะครับผม น้องตังลองนั่งให้ดูสิ
ทำได้เหมือนกัน
ดำได้ คันใหญ่นะครับผมพิตตี้นั่งให้ดูครับผม
แข็งแรงมากบอกเลย
อ่าโอเคเนี่ยอันนี้คือ
อยากน้องอ่ะ
อ่าอันนี้ก็ภูพิตตี้ภูอู่นิวสยามนั่งให้ดูครับผม
หนูนั่งแกะเชือกฟางเล่นเฉยๆหนูไม่ได้ทำอะไร
เออใช่อ่านี้ก็น้องออมสินนะครับเอ้ยไม่ใช่ น้องพลอยใส ครับผม <laughs> น้องพลอยใสครับผม อ่า
หนูเป็นตรงตรง
คันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผม
หนูเป็นตรง
อ่า
ตรงตรงไม่ใช่ตรงนุ่ง
อ่าน้องกระตังโชว์ชูนิ้ว
ไม่
ซื้อไปให้ลูกหลานเล่นดีมาก
อ่าครับผมอ่าโอเคครับอ่า
โคตรแข็งแรงอ่ะ นั่งสองคนยังนั่งได้เลย
แข็งแรงมาก
ครับผม
ลุยสุด
ครับผม
อันนี้เราจะนั่ง
อันนั้นก็จะเป็น เอ่อพิตตี้ภูอู่นิวสยาม
โอ๊ยปากนะหนูไม่ได้เล่นเชือกฟางหนูไม่ได้ฉีด
อ่า
ๆ เปิดได้นะ
อืมอันนี้ก็น้องกระตังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าน้องน้องสตังนะครับอันนี้น้อง โอเคสู้รถหน่อย
เปิดดูเปิดดูเออ เปิดเปิดกัน
กินดินอยู่
อ่า
เป็นตรงตรง
อ่าโอเค
ตรงตรงสาธุล่ะ
อ่า อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวน้องตังยกดัมดูโชว์หน่อย
สาธุล่ะ
เปิดก่อน
เออยกดัมอ่ายกดัมแล้วก็ล็อกขาตั๊กแตนอ่าล็อกขาตั๊กแตนครับผม อ่าโอเค อืมนี่ก็จะโชว์จะโชว์หน้าให้รถให้ดูนะครับผม
กูมอง
อ่ารถก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ทำได้นะ
หักหักหักหมดหักหักหัก
นี่ครับผม
มันไม่หักมันเป็นเหล็ก
เป็นพลาสติก
อ่า อันนี้ก็จะเป็นคันใหญ่ๆเอ้ยคันเล็กๆครับผมคันละพันห้าถึงพัน
ปิดง่าย
ดำได้เหมือนกันหมดล็อกได้
แปดครับ อ่า ใช่ อืม
ว้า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 
อ่าโอเคน้องตังบ๊ายบาย เอฟ ซี
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว
อ่าภู
เดี๋ยวจะกลับ
หนูจะไม่ไป
บ๊ายบายอีกรอบหนึ่งโอเค
หนูจะหยุดแน่
ภูพิเศษภูจุ๊บจุ๊บส่งหน่อย <laughs> อ่าน้องตังจุ๊บหน่อย
ลุงโตจะกลับบ้านแล้วเหรอ
นี่อ่ะโอ๊ตย้อนแสงอ่ะตัวเล็ก
ลุงโตจะกลับบ้านแล้วเหรอ
เอออ่ะ
โทรศัพท์แรก
โอเคครับผมโอเคครับตัด
พอแล้วจุ๊บ
ยัง
คลิป
เผาเยอะ
ไม่ให้
แค่นี้
มากเลย
กลับ
ครับ
ยังไม่ให้กลับ
โอเคครับ
พอแล้ว